ตอนที่ 1123 วิหารโบราณใต้ทะเล หลังจากที่เกราะตกลงไปในทะเลมันก็ค่อยๆไหลไปตามคลื่นที่ซัดกระหน่ำความรู้สึกหนาวเหน็บรุนแรงขึ้นแต่ซูผิงไม่กล้าควบคุมชุดเกราะหรือแม้แต่แสดงร่องรอยของกลิ่นอายเขา เมื่อร่างโคลนถูกอสูรปลาจับเขาก็ขาดการติดต่อกับร่างโคลนนั้นเขาไม่คิดว่าการกระทำของอสูรปลานี้เกี่ยวข้องกับการทดสอบ ความรู้สึกนี้ไม่มีความรู้สึกดีๆอยู่แม้แต่น้อยและซูผิงคิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกไปเอง เทพอมตะไม่สามารถจุดโคมโบราณเพื่อเข้ามาที่นี่ได้พวกเขาเพียงแค่ตรวจสอบจากที่อื่นในวิหารโบราณว่าซากปรักหักพังได้พังทลายลงและกำลังมองหาผู้สืบทอดแต่นี่มันไม่เหมือนการมองหาผู้สืบทอดสักนิด ใบหน้าของซูผิงดำดิ่งและความหนาวเย็นรอบตัวเขาเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหนาวเหน็บทั้งในร่างกายและจิตวิญญาณ บริเวณโดยรอบเป็นพื้นทะเลที่มืดมิดด้วยตาของซูผิงเขามองเห็นไม่ชัดเจน เขาสามารถรับรู้สิ่งต่างๆได้ในระยะเพียงไม่กี่เมตรทั้งหมดล้วนเป็นน้ำทะเลมืดมิดมีอนุภาคคล้ายทรายลอยอยู่ในน้ำทะเลนี้ทำให้รู้สึกระคายเคืองอย่างมากอนุภาคชนิดนี้ถูกับเกราะและในไม่ช้าซูผิงก็เข้าใจว่าอนุภาคเหล่านี้คืออะไร มันคือเศษซากกระดูกมันคือเศษกระดูก นี่ไม่ใช่ขี้เถ้าเหมือนกับศพที่ถูกส่งเข้าเมรุและหลอมละลายด้วยความร้อนสูง ขี้เถ้านั้นมีความละเอียดกว่า แต่อนุภาคเหล่านี้ค่อนข้างหยาบเหมือนกับกระดูกที่ถูกหักทั้งเป็น ทั้งหมดนี่คืออนุภาคกระดูกหมดเลยหรอซูผิงตกใจเล็กน้อยเทพ อมตะนี้เป็นเซียนโบราณจริงๆหรอไม่ใช่ปีศาจใช่ไหม เขาเคยเห็นสถานที่โหดร้ายเช่นนี้ในสนามบ่มเพาะเท่านั้น ถ้ามรดกเป็นกับดักทำไมเจ้าของวิหารโบราณถึงต้องตั้งใจดึงดูดให้เรามาที่นี่ทำไมไม่ลองล่อเทพดวงดาวและใช้พลังของอสูรปลานั่นกินเทพดวงดาว ซูผิงรีตาลง เต็มไปด้วยความสงสัย บางทีทุกสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตอนนี้อาจเป็นภาพมายาและเป็นการทดสอบ แต่ในไม่ช้าซูผิงก็ละทิ้งความคิดนี้พลังจิตของเขาแข็งแกร่งมากแล้วคนธรรมดาอาจจะคิดข้อสงสัยเช่นนี้แต่เขามั่นใจในความรู้สึกตอนเจออสูรปลาครั้งแรกมันน่ากลัวจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ฉันควรทำยังไงดี เมื่อเกราะต่อสู้ค่อยๆจมลงในทะเลหัวใจของซูผิงก็ค่อยๆจมลงไปด้วย เขาไม่กล้าแสดงตัวก่อนหน้านี้แค่วิญญาณเข้าในทะเลอสูรทะเลก็ตื่นตัวแล้วถ้าเขาเปิดเผยกลิ่นอายแม้แต่นิดเดียวคาดว่ามันจะต้องรู้สึกได้แน่ๆสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกดีใจก็คือแม้ว่ากฎแห่งมายาของเขาจะอยู่แค่ขั้นต้นเท่านั้นแต่วิธีการปกปิดของเขานั้นแข็งแกร่งมากและควบคู่กับพลังของโลกสามใบการปกปิดของงอเขาจึงไม่ได้ด้อยไปกว่ากฎแห่งมายาสมบูรณ์เลยสักนิดเทพดวงดาวก็ไม่สามารถตรวจจับเขาได้เว้นแต่อีกฝ่ายจะมีความสามารถในการตรวจจับที่ดีมากๆอย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าอสูรปลาอยู่ในอาณาจักรเทพอมตะมันจะไม่รู้หรอว่าฉันอยู่ตรงนี้ หรือตอนนี้ฉันอยู่ในปากของมัน ซูผิงตัวสั่นเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ รอบๆตัวเขามืดสนิทและร่างยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งเขามองไม่เห็นก็ปรากฏขึ้นในใจเขา ถ้าฉันรู้ก่อนหน้านี้ฉันจะไม่เอากุญแจมาแน่และจะให้มันกับคนที่มีความสามารถกลางๆให้คนคนนั้นเข้ามาก่อนอย่างไรก็ตามคนที่มีความสามารถกลางๆอาจจะไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ ซูผิงยิ้มเจือน แต่สุดท้ายก็ได้แต่คิดเพราะทำอะไรไม่ได้ และถึงแม้จะย้อนเวลากลับไปก็คงไม่มีใครยอมมอบกุญแจให้ง่ายๆบางทีฉันอาจต้องรอให้ผู้ทดสอบคนอื่นมาก่อนเมื่ออสูรปลาตัวนี้ไล่ตามผู้ทดสอบคนอื่นนั่นอาจเป็นโอกาสที่จะได้ออกไปซูผิงคิด แต่ก็ยังมีปัญหาอื่น ระยะการรับรู้ของเขาสั้นเกินไปเขาจะรู้ได้ยังไงว่ามีผู้ทดสอบคนอื่นๆบนถนนโบราณ ซูผิงครุ่นคิดอีกครั้ง ร่างกายของเขายังคงจมและจม เป็นเวลานาน ซูผิงที่กำลังคิดอยู่ก็รู้สึกถึงแสงสว่าง เขาตกตะลึงอยู่พักหนึ่ง ปฏิกิริยาแรกของเขาคือนึกถึงตะเกียงประหลาดบนหน้าผากของอสูรปลาแต่ในวินาทีต่อมาเขามองเห็นได้ชัดเจนว่าแสงสีทองมาจากก้นทะเล นี่คือแสงสว่างอย่างหาที่เปรียบมิได้และสิ่งที่ส่องแสงคือวิหาร มีวิหารโบราณอยู่ที่ก้นทะเล เสาบนวิหารถูกแกะสลักเป็นรูปมังกรและสัตว์ประหลาดดูร้ายรวมถึงอสูรปลาซูผิงได้เห็นอสูรปลาทั้งตัวจากภาพแกะสลักมันน่ากลัวมาก ระบบฉันสามารถซื้อสมุดภาพประกอบอสูรขั้นสูงที่นี่ได้อยู่ไหม ซูผิงรีบถามระบบ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งระบบก็ตอบว่าได้แต่นายต้องจ่ายแต้มพลัง3เท่าถ้าซื้อขณะอยู่นอกร้าน หลังจากนิ่งเงียบอยู่พักหนึ่งซูผิงก็ยังเลือกที่จะซื้อ เขาโทษตัวเองที่ขี้เหนียวเกินไป ดูเหมือนว่าฉันจะต้องเปลี่ยนนิสัยขี้เหนียวของฉันซะแล้วไม่ว่ายังไงร้านก็ใหญ่ขึ้นมีโจแอนนาและคนอื่นๆมาช่วยดูแลมันทำเงินได้ในทุกวันฉันจึงควรเอาเงินมาซื้อในสิ่งที่ต้องการ ซูผิงทบทวนตัวเอง ที่เขาเคยมีก่อนหน้านี้เป็นแค่สมุดภาพประกอบอสูรขั้นกลางเท่านั้นและระบุได้แค่อสูรสภาวะเทพดวงดาวเท่านั้น ซูผิงเคยคิดว่าไม่จำเป็นต้องซื้อสมุดภาพประกอบอสูรขั้นสูงเพราะสุดท้ายถ้าเจออสูรสภาวะเทพอมตะต่อให้รู้ว่ามันคืออสูรอะไรสุดท้ายก็ต้องตายอยู่ดีไม่ต้องพูดถึงว่าตอนนั้นเขาจนมาก ตอนนี้เขามีทั้งพลังและเงินเขาจึงหันมาสนใจมัน3 ล้านแต้ม เมื่อได้รับแจ้งจากระบบปากของซูผิงก็กระตุกและข้อมูลจำนวนมากก็หลั่งไหลเข้ามาในหัวของเขาจากนั้นอสูรที่ถูกแกะสลักบนเสาในวิหารตรงหน้าจากที่ไม่คุ้นเคยก็เปลี่ยนเป็นคุ้นเคย ข้อมูลทุกประเภทพุ่งเข้ามาเหมือนสายน้ำ ปลาตะเกียงวิญญาณ ซูผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย หัวใจของรู้สึกหนาวเย็น อสูรปลานั้นอยู่ในอาณาจักรเทพอมตะจริงๆและขอบเขตสายเลือดของมันก็ไม่ได้หยุดอยู่ที่อาณาจักรเทพอมตะแต่สูงถึงอาณาจักรสวรรค์ นี่เป็นครั้งแรกที่ซูผิงรู้ว่าอาณาจักรที่อยู่เหนือเทพอมตะเรียกว่าอาณาจักรสวรรค์ แน่นอนว่านี่คือชื่อที่ใช้ในระบบและแต่ละที่อาจจะใช้ชื่อไม่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามซูผิงเชื่อว่าชื่อที่ระบบใช้นั้นมีความดั้งเดิมมากกว่า อย่างไรก็ตามมันไม่ง่ายเลยที่จะทะลุผ่านไปสู่อาณาจักรสวรรค์มีแสงแห่งความหวังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นส่วนใหญ่อยู่ในอาณาจักรเทพอมตะอย่างไรก็ตามอสูรดุร้ายชนิดนี้มีสภาพการผสมพันธุ์ที่รุนแรงและจำเป็นต้องกินวิญญาณไม่น่าแปลกใจที่ตอนฉันตะโกนก่อนหน้านี้ไม่ได้ไปปลุกเร้าอสูรปลาแต่วิญญาณของโครงกระดูกน้อยกลับทำให้มันตื่นขึ้นทันที ปรากฏว่ามันหิวนานเกินไปและตื่นขึ้นเพราะเห็นอาหาร ปากของซูผิงกระตุกรู้สึกพูดไม่ออกเล็กน้อย อย่างไรก็ตามหลังจากที่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับอสูรปลาตัวนี้แล้วซูผิงก็มั่นใจแล้วว่าที่เขาคิดนั้นถูกต้องจริงนี่ไม่ใช่ที่สำหรับการทดสอบอย่างแน่นอน กล่าวอีกในหนึ่งการทดสอบนี้เป็นกับดัก ลือกันว่าตะเกียงวิญญาณเหนือหัวปลานั้นเชื่อมต่อกับโลกใต้พิภพลี้ลับแต่มีแค่โลกใต้พิภพถึงเปิดประตูสู่โลกใต้พิภพได้ อย่างไรก็ตามอสูรปลาอาณาจักรเทพอมตะนี่แม้ว่าตะเกียงที่อยู่เหนือหัวของมันจะไม่สามารถเปิดประตูไปสู่โลกใต้พิภพได้แต่ก็น่ากลัวอย่างมากอยู่ดีสิ่งที่สำคัญที่สุดคืออสูรร้ายตัวนี้ชอบเก็บอาหารไว้ในตะเกียงเหนือหัวซึ่งเป็นกระเพาะที่สองของมัน ร่างโคลนของฉันถูกย่อยและกินไปแล้วจริงๆกระจกถูกทำลายมันไม่มีความปราณีเลยแม้แต่น้อย ใบหน้าของซูผิงบิดเบี้ยว เขามองอสูรที่แกะสลักไว้บนเสาอื่นๆและพบว่าพวกมันทั้งหมดเป็นอสูรที่โหดร้ายมากและพวกมันทั้งหมดอยู่ในอาณาจักรเทพอมตะทันใดนั้นเขาก็เข้าใจเจ้าของวิหารโบราณแห่งนี้ ซากปรักหักพังของวิหารนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นวิหารมหัศจรรย์ คนที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่เทพอมตะโบราณแต่เป็นสัตว์ประหลาดที่ดุร้าย ฉันจะออกไปยังไงดีซูผิงเหลือบมองไปรอบๆพบว่ามีม่านพลังอยู่นอกวิหารน้ำทะเลไม่สามารถกัดเซาะเข้ามาได้และในวิหารก็มีสมบัติกองอยู่เป็นภูเขา สมบัติลับนับไม่ถ้วนเรืองแสงอยู่ภายในและเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้สมบัติเหล่านี้ไม่ได้เสื่อมสลายไปตามกาลเวลาและสูญเสียพลังไปเลยแม้แต่น้อย นี่คือสมบัติของเจ้าของวิหารโบราณนี่หรอดูเหมือนว่าสมเหตุสมผลที่จะซ่อนสมบัติไว้ใต้ท้องทะเลโดยมีอสูรปลานั่นคอยปกป้องดวงตาของซูผิงเป็นประกาย กรอต่อสู้ของเขาบังเอิญลอยมาตามน้ำตกลงมาในวิหารและผ่านม่านพลังมาได้อย่างง่ายดาย วินาทีถัดมาซูผิงสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็นรอบตัวเขาและมันก็หายไปจากนั้นการรับรู้ของเขาก็กลับมาเป็นปกติทันที ซูผิงมองไปรอบๆและไม่เห็นอสูรปลาเขาค่อยๆปลดปล่อยพลังอย่างระมัดระวังควบคุมเกราะและขึ้นไปนอกม่านพลังของวิหาร แต่พอชุดเกราะสัมผัสกับม่านพลังมันก็ไม่อาจทะลวงผ่านไปได้ เข้าได้แต่ออกไม่ได้ ใบหน้าของซูผิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย เขาไม่กล้าที่จะโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของเขากลัวจะไปทำให้อีกฝ่ายรู้ตัว เขาถอนพลังออกอย่างรวดเร็วทำให้กรอบเป็นอิสระ หลังจากนั้นไม่กี่นาทีซูผิงก็เห็นว่าอสูรปลาไม่ได้อยู่ในน่านน้ำโดยรอบดูเหมือนว่ากลิ่นอายของเขาจะไม่ถูกตรวจจับได้ เขาถอนหายใจอย่างโล่งอกแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะประมาท เมื่อชุดเกราะต่อสู้ตกลงมากองอยู่กับสมบัติซูผิงก็มองไปที่กองสมบัติ ดูเหมือนว่าทั้งหมดนี่จะเป็นสมบัติสภาวะเทพดวงดาว สมบัติเหล่านี้ค่อนข้างใหม่ในวิหารนี้เวลาไม่ได้ถูกหยุดแต่กระแสเวลานั้นช้ามากเกินกว่าร้อยเท่าอาจถึงแม้แต่หมื่นเท่า นี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เทพอมตะสามารถทำได้ แต่ในกรณีนี้มันไม่มีทางที่จะรับรู้กฎและไม่มีทางบ่มเพาะได้เลยการปรับกระแสเวลาจะทำให้หลายสิ่งรอบตัวบิดเบือนเช่นนั้นการตรัสรู้จึงไม่บังเกิด วืด ซูผิงเคลื่อนไหวโผล่ออกมาจากเกราะโดยใช้พลังเฉพาะของภาพร่างดาวดวงที่สองเปลี่ยนรูปร่างเป็นถุงมือ เซลล์ทั้งร่างกายของเขาถูกควบแน่นเขาสามารถเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้อย่างอิสระนี่คือพลังของภาพร่างดวงดาว89ในภาพร่างดวงดาวที่สอง ความสามารถนี้ทำให้ซูผิงนึกถึงลิงตัวหนึ่งในตำนาน ในขณะนี้ถุงมือกำลังขยับไปมาท่ามกลางสมบัติมากมายค่อยๆขยับทีละนิดจากนั้นก็หยุดบนกองสมบัติสักพักค่อยๆเดินต่อหลังไม่มีการเคลื่อนไหวรอบๆในวิหารนี้ไม่มีอะไรคุ้มกันอยู่ใช่ไหม ซูผิงนึกถึงอสูรบนเสาและหัวใจของเขาก็เต้นรัวนอกจากอสูรปลาอีกสองตัวก็อยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม ตอนที่1124ยาวิเศษ ซูผิงปล่อยการรับรู้ออกไปอย่างระมัดระวังค่อยๆปกคลุมวิหารโบราณทีละน้อยสำรวจทุกหนทุกแห่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับได้เขาจึงใช้วิถีมายา ในไม่ช้าซูผิงก็เห็นทั้งหมดในวิหารโบราณแต่ภายในนี้ไม่พบอสูรร้ายบนเสา หากอสูรร้ายมีขนาดเท่ากันกับอสูรปลามันจะเห็นได้ชัดมาก ซูผิงถอนหายใจด้วยความโล่งอกหลังปีนป่ายบนกองสมบัติเขายังพบสมบัติเจ้าดวงดาวด้วยซึ่งส่วนใหญ่ตกจากผิวทะเลมายังสถานที่นี้เหมือนชุดเกราะของเขา ถุงมือไต่ไปมาบนภูเขาสมบัติและขั้นบันไดของวิหารโบราณ น่าเสียดายที่ไม่สามารถเอาออกไปได้ ซูผิงคืบคลานไปมาและรู้สึกเสียใจเขารู้สึกว่าตัวเองต้องประสบปัญหามากมายระหว่างการทดสอบนี้และดันพบว่าการทดสอบเป็นกับดักและตอนนี้เขาอยู่ท่ามกลางสมบัติมากมายแต่ไม่สามารถเอาไปได้ แม้แต่ชีวิตก็ยังคาดเดาไม่ได้ โชคดีที่ฉันไม่ได้ต้องการมรดกเทพแท้จริงนี้สำหรับคนอื่นๆหากพวกเขารู้ความจริงคาดว่าพวกเขาหลายคนคงจะเสียใจมาก เขาลมหายใจออก จากนั้นถุงมือก็คลานไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว สักพักถุงมือก็สัมผัสกล่องหยกขนาดเล็กกล่องถูกหล่อหลอมมาเหมือนหยกแต่มีกฎอยู่บนพื้นผิวซูผิงรู้สึกสงสัยเล็กน้อยเขาใช้กฎแห่งโกลาหลปกปิดกฎบนพื้นผิวเพื่อทำให้กฎนั้นใช้ไม่ได้แล้วค่อยๆไหลเข้าไปในกล่อง ร่างกายของเขาสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นของเหลว หือขวดนั่น เมื่อเจาะเข้าไปในกล่องหยกจากของเหลวก็กลายเป็นถุงมืออีกครั้งและขวดสีดำด้านในก็เปิดออกปากขวดมีตราประทับอยู่โชคดีที่ใช้เพื่อปิดปากขวดเท่านั้นความแข็งแกร่งไม่มากเจ้าดวงดาวธรรมดาก็สามารถทำลายมันได้ แม้ว่ามันจะเป็นสมบัติที่เทพอมตะทิ้งไว้แต่เทพอมตะก็ไม่คิดว่าจะมีใครแอบเข้ามาในนี้ได้ ปากขวดเปิดออกกลิ่นหอมฟุ้งลอยออกมา ซูผิงรู้สึกว่าเซลล์ทั่วร่างกายของเขากำลังสั่นการสูญเสียพลังในการต่อสู้กับหลินซิว7 วันก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะได้รับการเยียวยาเขารู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยแม้จะไม่สามารถนำสมบัติออกไปได้แต่ยาต่างๆที่นี่เขาสามารถกินเข้าไปในท้องของเขาได้ จู่ๆถุงมือก็ขยายใหญ่ขึ้นจนมีขนาดเท่าฝ่ามือและหยิบขวด ในขณะนั้นเองเสียงใสก็ดังขึ้นอย่ากินฉันนะ ฮึม ชายร่างอ้วนกลิ้งออกมาจากขวดชายตัวอ้วนมีขนาดเท่านิ้วเหมือนเม็ดยา แต่มือกับเท้าของเขาล้วนสั้นมาก ซูผิงพูดไม่ออก เขานึกถึงท่านหญิงเขียวขึ้นมาทันที เขาพลันกลายเป็นมึนงง เขาไม่เต็มใจที่จะกินท่านหญิงเขียวแต่เจ้าอ้วนนี้ไม่เหมือนกัน ยิ่งกว่านั้นเม็ดยานี้สามารถเปลี่ยนรูปได้เห็นได้ชัดว่าจะต้องเป็นยาคุณภาพสูงมาก อย่ากินฉันฉันไม่อร่อยหรอกฉันจะช่วยนายหาของอร่อยอร่อยถ้านายกินฉันจะต้องไม่ดีแน่ฉันคือยาพิษเจ้าอ้วนดูเหมือนจะรู้ความคิดของซูผิงและรีบขัดเขา ในขณะเดียวกันร่างกลมๆของมันกลิ้งไปข้างหลังพยายามอยู่ห่างจากซูผิงแต่กระแทกกับกล่องหยกเข้าซะก่อน กลิ่นหอมขนาดนี้จะเป็นยาพิษได้ยังไงซูผิงพูด ก็เพราะพิษนั่นแหละฉันเลยอยากให้มีกลิ่นหอมไม่อย่างนั้นคนก็ไม่อยากกินฉันนะสิเจ้าอ้วนพูดอย่างน่ารัก ซูผิงเลิกคิ้วและพูดว่าพูดให้มันดีๆถ้านายไม่พูดความจริงไม่ใช่แค่ฉันจะกินนายเฉยๆแต่ฉันจะกินแค่ครึ่งเดียวก่อนและเก็บอีกครึ่งไว้ค่อยๆทะเลมทุกวัน เจ้าปีศาจยักษ์ทันใดนั้นเม็ดยาอ้วนก็ตะโกนร่างกายของมันสั่นสะท้านด้วยความกลัวและยังส่งกลิ่นหอมที่เข้มข้นกว่าเดิมออกมาด้วยโอ้ไม่นะกลิ่นหอมนั่น ซูผิงไม่สุภาพเขาคว้ามันมาเปลี่ยนนิ้วหนึ่งให้เป็นปากใหญ่และแท้มัน อย่าได้โปรดอย่ากินฉันฉันจะพาไปกินของอร่อยมียาล้ำค่ามากมายที่ดีกว่าฉันและฉันก็รู้วิธีที่จะออกไปจากที่นี่ด้วย เจ้าอ้วนร้องขอความเมตตาครั้งแล้วครั้งเล่าแต่พอเห็นว่าซูผิงเมินมันก็เผยความลับออกมา ซูผิงนิ่งค้างประโยคนี้ทำให้เขาหยุด ต่อให้เจ้าอ้วนจะโกหกเขาก็ยังสนใจอยู่ดี แกรู้วิธีที่จะออกไปจากที่นี่อย่างนั้นหรอ น้ำเสียงของซูผิงเคร่งขรึมกว่าเดิมแกรู้ไหมว่านี่คือที่ไหนแกรู้ทางออกไปจากที่นี่ได้ยังไง อีกอย่าง แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นายคือ เม็ดยาอ้วนถามด้วยความประหลาดใจ ฉันมาที่นี่เพื่อตรวจสอบตามคำสั่งของอาจารย์ นายคิดว่าฉันเป็นใครละ ฉันไม่คิดว่าเม็ดยาน้อยอย่างแกจะรู้จักทางหลบหนีจริงๆมันดูเหมือนว่าฉันต้องกลับไปเตาหลอมและหลอมแกใหม่ ซูผิงสูดอากาศเข้าอย่างแรง เขาแซงทำว่าเป็นศิษย์ของเจ้าแห่งวิหารแห่งนี้ เป็นไปไม่ได้นายเป็นแค่วิญญาณชกร้ายนายคงติดกับและตกลงมาที่นี่นายเคยเห็นปลาปีศาจนั่นแล้วใช่ มันไม่กินนายแต่ปล่อยให้นายตกลงมาที่นี่นายไม่ต้องกลัวฉันเคยมีวิญญาณที่โชคร้ายอย่างนายมาที่นี่มาก่อน พวกนั้นตายไปแล้วและศพก็ยังอยู่ที่นี่ เจ้าอ้วนไม่เชื่อที่ซูผิงพูด แกกล้าดียังไงว่าบอกว่าปลาตะเกียงวิญญาณของอาจารย์ฉันเป็นปลาปีศาจอยากตายมากสินะฉันจะโยนแกให้ผู้อาวุโสปลากินแกทีหลัง ซูผิงขู่ เจ้าอ้วนประหลาดใจทันทีที่ซูผิงรู้ที่มาของอสูรปลาจริงๆ เห็นได้ว่าการบ่มเพาะของซูผิงนั้นห่างชั้นจากปลาตะเกียงวิญญาณมาก นายใช่จริงๆ เม็ดยาอ้วนถามอย่างประหลาดใจ แกเตรียมกลับไปที่เตาหลอมและถูกหลอมใหม่ได้เลยฉันจะกินแกครึ่งหนึ่งและหลอมที่เหลือให้ผู้อาวุโสปลาซูผิงพูด เจ้าอ้วนรีบอ้อนวอนว่าอย่าอย่าฉันไม่อร่อยหรอกฉันผิดไปแล้วทางหลบหนีจากที่นี่ถูกบอกมาโดยพี่สาวยาวิเศษอีกคนฉันไม่คิดหนีเลยนะฉันภักดี คนที่บอกคือใครซูผิงขัดจังหวะเรื่องไร้สาระและถามทันที เจ้าอ้วนรับพูดทันทีว่าพี่สาวฮันหยวนจินเหลียน ซูผิงตกตะลึงดูแล้วเจ้าอ้วนไม่ได้โกหกแต่เขาก็ไม่ประมาทไม่ว่าเจ้าอ้วนจะพูดจริงหรือไม่แต่ด้วยความน่าเอ็นดูที่ดูจงใจทำของมัน ทำให้เขารู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นเม็ดยาที่ชั่วร้ายมาก ฮันหยวนจินเหลียนฉันไม่เคยได้ยินอาจารย์พูดถึงแกกำลังโกหกซูผิงพูด เจ้าอ้วนรีบพูดว่าเป็นเรื่องปกติที่อาจารย์ไม่บอกนายนี่คือสิ่งที่ผู้อาวุโสเตรียมไว้เป็นพิเศษสำหรับการกลับมาของเขาเขาจะบอกศิษย์ของเขาได้ยังไง เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ดูเหมือนเขาจะพลาดไปนิดหน่อยและเปลี่ยนคำพูดทันทีพี่สาวจินเหลียนแข็งแกร่งมากแต่พลังของเธอถูกผนึกและขังอยู่ที่นี่หากนายสามารถช่วยพี่สาวจินเหลียนได้ตราบใดที่นายได้รับส่วนผสมของพี่สาวก็มีโอกาสที่จะเป็นราชาเซียนซูผิงพูดกับตัวเอง เจ้าอ้วนพยักหน้าอย่างจริงจังใช่แล้ว ซูผิงครุ่นคิดเขาคิดว่าอาจารย์และเทพอมตะคนอื่นๆบอกว่าวิหารโบราณแห่งนี้เป็นของเซียนโบราณในยุคของเหล่าเซียนอาณาจักรเทพอมตะคือราชาเซียนและอาณาจักรที่สูงกว่าคือจักรพรรดิเซียน พี่สาวที่อีกฝ่ายกล่าวว่าดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพเท่ากับท่านหญิงเขียว หลังจากครุ่นคิดอยู่นานซูผิงก็มองไปที่เจ้าอ้วน เจ้าอ้วนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว แต่คราวนี้ซูผิงไร้ความปราณีเขากัดมัน เจ้าอ้วนกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและพูดด้วยความหวาดกลัว อย่ากินฉันฉันพูดจริงถ้านายกินฉันการบ่มเพาะของนายจะเสื่อมประสิทธิภาพ ฉันเป็นยาหลอมกายา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง